ถึงเราไม่มีเงินเราก็ทำความดีได้ ช่วยกำลังกายกำลังใจเนี่ยโยมดูสภาพเขาสิ เขาก็อยากเป็นเหมือนเรา แล้วอย่างสิ่งที่พวกเราทำมาเนี่ย สังคมตอบสนองเรายังไง หาว่าเอาหน้าเอาตา ทำเกินหน้าที่ บางครั้งก็ท้อนะโยมนะ แต่เราก็ต้องสู้ เห็นแล้วอดใจไม่ได้ ตั้งแต่ แต่น้องตั้งใจ โทรไปหาแล้ว อาตมาก็ไม่ใช่ว่าจะมีเงินมีทองไงอาตมาได้มาก็ช่วยเหลือหมด เพราะเราก็เคยลำบาก ดูเนี่ยเขาดีใจเขาอยากจะพูดเขาอยากจะขอบคุณ
ความเหน็บหนาวได้ผ่านไป ยังต้องการเจ้าข้างเคียงแม้ในใจ รั้นซ่อนเก็บ และดิ่ง
วายวอนลมนำทางไปเคียงนิทายามราตรี เพื่อพบเจอ เจ้าที่มี ชีวิต
ถ้อยคำลา คำนั้นครั้งสุดท้ายมอบแก่กันและเฝ้ารอ วันที่หวนมาพบเจอ เคียงกันไป เช่นนี้ให้นานนานและเสมอใต้นภาฟ้าอำพรข้างกัน โปรดอย่าร้องคำครวญข้าจะขานเพลงปลอบโยนก่อนเวลา จากกันนั้นยังเข้ามา
ตลอดมานานเท่าไร ถึงเส้นทางดาวเรียงรายข้าจะอยู่ข้างเจ้านานเรื่อยไป